สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ อาคารชูชาติกำภู ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้า เราไปหาข้าวกินกันที่บาร์วิศวะกันดีกว่าค่ะ แล้วนี่ก็คือข้าวเช้าของเรานั่นเอง ทุกคนทราบไหมคะว่าการที่เรากินข้าวในโรงอาหารทุกๆวันเนี่ย ก็ทำให้มอของเรานั้นเป็นมอสีเขียวมากขึ้นแล้วค่ะ โดยอ้างอิงจากงานวิจัย Science Direct ได้รายงานว่าการที่เราใช้ภาชนะแบบใช้ซ้ำนั้น เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าภาชนะที่ใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียว
Nice.
ป่ะ เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บจานกันดีกว่าค่ะ ซึ่งในปัจจุบันวิศวกรก็ได้ทำเครื่องย่อยเศษอาหารที่ทำให้เศษอาหารนั้นเปลี่ยนกลายมาเป็นปุ๋ยหมักได้ แล้วถ้าเราเนี่ยเกิดหิวน้ำหรือน้ำหมดขึ้นมา เราก็สามารถเดินมากรอกน้ำได้ที่ตู้กดน้ำเลย ซึ่งมหาวิทยาลัยของเรานั้นก็มีตู้กรอกน้ำอยู่ตามตึกต่างๆ พร้อมให้บริการเต็มที่ เห็นไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันง่ายจนสามารถทำได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย